ขอบพระคุณค่ะ
สนุกมากเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายฉันตอนนี้ค่ะน้อง
แบบ ต้องใช้แบบแรงมาก นะ วันนี้ก็พักผ่อนกัน เฮ้ยเขินอะไม่รู้จะพูดอะไร เออค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อ้วน ดูก่อน